เปลี่ยนน้ำให้น้องหอย เหลือบ่หลายแล้ว กบกบกบ ถางต้นกล้วยออก มันหก ยุงหลาย ตัดออก มันสิขึ้นไปตัดอีก ลำมัน บักม่วงมันสิให้มีแสงสว่างเลย ม่วงสามฤดู หรือโชคอนันต์นั่นแหละ โชคอนันต์นี่สิเป็นบักม่วงสามฤดู หกไปเบิดหน้าฝน ต้นกล้วย ตัดออกขึ้น ตัดออกก็ขึ้น กล้วยอันนี้บ่แม่นกล้วยแซ่บ กล้วยส้ม เลยบ่อยากเอาไว้ ตัดถิ่ม เอาไว้พวกกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม นี่พริก ต้นเดียวดกขนาดนี้พริก 2 ปีแล้วยังเป็นลูก ยังเป็นหน่วยอยู่ ปีที่แล้วหน่วยใหญ่ ปีนี้หน่วยน้อย กุ้ยช่าย กุ้ยช่าย แมงลัก แมงลัก อันนี้ถั่วพลูกำลังสิขึ้น ปลูกตั้งหลายได้อยู่แค่สองต้น โอ้ย มันบ่ขึ้นเนาะ เบิ่งบักนาว หนอนกินจนใบเบิด กินจนว่าใบบ่มี เก็บออกบ่หวาดบ่ไหว หนอนก็ได้ หลายโพด หลายคักหลายแน่ เอา ยังก็ยัง บ่ยังก็บ่ยังแหล้ว มันเก็บออกบ่ไหว หนอน นั่นกล้วยน้ำว้า กำลังเป็นหัวปลีแล้ว นี่น้ำว้า อันนี้เอาไว้อยู่นี่น้ำว้า ผักแพรว กำลังสิออกดอก ปลูกเดือนตุลาได้นี่ ต้นมะฮุ่งต้นนี้ปลูกเดือนตุลา มันเป็นหิน มันลงยากไง ปลูกมันก็ตาย เบิ่งบักนาวต้นนี้ตาย เบิดละใบ จักสิฟื้นบ่ฟื้น เฮ้ย ปลูกไว้ก็บ่งาม เพราะว่ามันเป็นหิน นี่ อันนี้หว้าสูง อันนี้หว้าเตี้ย เล็กๆ นั่นหอมเขียว นี่หอมเขียว หว้าเตี้ย หว้าสูง ปลูกได้ปีหนึ่งพอดี ตอนบุญบั้งไฟปีกายไปเอามาปลูก <laughs> นี่ก็ครบ บุญบั้งไฟก็ออกดอก ออกถอกหัวปลี อันนี้ที่หอมเขียวนี่สิย่างให้บ่น้อนี่ว่านี่ หอมเขียว หอมทอง หอมทองอยู่ทางพุ้น มันหก ไปเบิ่งหอมทองกัน ถางบ่ไหวแล้ว แม่เวียงเป็นไอ้กระดูกทับเส้น เมื่อวานนี่มาถางหน่อยหนึ่งก็ยังปวดแขน นั่น หว้าเตี้ยกับหอมทอง มีหอมทองอยู่สองต้น นี่ต้นใกล้ๆนี่แหละหอมทอง กล้วยหอมทอง ตะไคร้เนาะ มันหลายก็ต้องเฮ็ดยากันยุง ว่า โอ้ย สิเฮ็ดเฮ็ดหยังยากันยุง ไปซื้อมาฉีดเอา บ่แล้ว ตะไคร้เฮาก็มีเนาะ ตะไคร้เฮาก็มีอยู่หลายอยู่แล้ว เฮาก็เฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์ตั่ว มันกินบ่ทันเนาะ มันกินบ่ทัน ผ่านแล้งมาได้ <laughs> แล้งว่าหั้น ร้อนแฮงตายหมด มีน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้นะ ต้นนี้ได้ 20 กว่าหน่วย ต้นนั่นได้สี่หน่วย <laughs> กินหมดแล้ว โอเค กะเพรา เดี๋ยวเบิ่ง หกหั้นแหล้วเนาะ หน้าฝนกับตัดบ่หวาดบ่ไหวแล้ว บ่มีมีดได้ตัดหญ้า ทับทิม ทับทิมกำลังเป็นหน่วย เป็นหน่วยใหญ่มาแหน่ เด็กน้อยก็ลักกิน คนบ่อยู่เฮือน เด็กน้อยมันก็มาปิดกิน บ่ทันได้สุกย้อนดอก เขามาปิดก่อนละ ลองเอาไป ลองเหมือนกันนะ นี่ เอาไว้เด็กน้อยก็มาลักคือเก่า ต้นบักแซว แซวกำลังเป็นหน่วย กระทกโลกก็กำลังเป็นหน่วย บักแซว บักแซว ใบมังลักนะหนอนกินคือกันนั่น หนอนกิน